สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวความสยองของผีตีนกลับ จังหวัดสุพรรณบุรี แถวสุพรรณบุรีเนี่ยจะมีอำเภอหนึ่ง ชื่อว่าอำเภอศรีประจัน โดยที่อำเภอนี้เนี่ยจะตั้งอยู่ระหว่างเมืองสุพรรณบุรีกับอำเภอสามชุก แถวนั้นเขาจะเรียกชื่อหมู่บ้านนี้ว่า ดงกระเชา และตรงสถานที่แห่งนี้นี่เอง มันจะมีถนนหมู่บ้านเส้นหนึ่ง ซึ่งตัดผ่านบริเวณหน้าวัด และมีคนพบเห็นสิ่งประหลาดๆที่นั่น เขาเล่ากันว่าเจอผีตีนกลับกันบ่อยๆตรงบริเวณแถวๆหน้าวัดนั่นแหละครับ โดยจากปากคำของชาวบ้านที่เคยได้ประสบพบเจอมา ซึ่งจากที่ผมหาข้อมูลมานั้น มันคล้ายกับว่าจะมีข้อมูลที่แตกต่างกันเป็นสองกระแส บ้างก็ว่าผีตีนกลับคือผู้ชาย ส่วนอีกแหล่งข่าวเนี่ย เขาก็เล่าว่าผีตีนกลับนั้นคือผู้หญิงต่างหาก วันนี้ผมก็เลยจะเอาข้อมูลทั้งสองด้านเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับ ข้อมูลชุดแรกเล่าว่า ผีตีนกลับจะมีลักษณะเป็นผู้ชายตัวดำๆ รูปร่างสูงใหญ่กว่าคนทั่วๆไป แล้วตีนของผีจะหันกลับด้าน ส้นเท้าอยู่ข้างหน้า ส่วนปลายเท้าอยู่ด้านหลัง เขาว่ากันว่าผีตีนกลับจะวิ่งไวมาก โดยที่ผ่านมามีผู้สัญจรไปมา และขับรถผ่านตรงถนนสายนี้ ไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ กระทั่งรถ10 ล้อบรรทุกของ วิ่งผ่านมาก็ต่างเคยพบเห็นกันทั้งนั้น และเคยโดนเจ้าผีตีนกลับนั้น หลอกหลอนมาแล้วหลายต่อหลายราย แต่ทว่าผีตีนกลับมันไม่ได้มาปรากฏข้างทาง ยืนตัวแข็งทื่อหลอกชาวบ้านให้หัวโกน แบบผีที่เราเคยได้ยินมาหรอกนะครับ แต่หลายคนที่ไปประสบพบเจอมา เขามาเล่าให้ฟังว่า มันวิ่งไล่ตามมาเลย เรียกได้ว่าถ้ายิ่งขับหนีเนี่ย พวกมันก็จะไล่กวด จนมาถึงระยะแล้ว พวกมันจะหายไปเอง เขาว่ากันว่าผีตีนกลับเนี่ย ก็คือคนที่เคยมาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ณตรงจุดนี้นั่นเอง แล้วปรากฏว่าเขาเสียชีวิตคาที่ เมื่อมูลนิธิมาเก็บศพก็พบว่ากระดูกแข้งขาหักทั้งหมด พอเป็นวิญญาณหรือที่เราเรียกกันว่าผี แกก็เลยอยู่ในสภาพตีนขาเปลี่ยนไปจากเดิม นี่เลยเป็นที่มาคำว่า ผีตีนกลับ ส่วนที่ผีมันวิ่งกวดรถพวกชาวบ้าน หรือคนที่สัญจรไปมานั้น เห็นเขาว่ามันไม่ได้มาขอส่วนบุญดีๆนะ แต่เขาเล่าว่าที่ผีมันวิ่งกวดเนี่ย มันกะจะหาตัวตายตัวแทนอะไรประมาณนี้ ส่วนข้อมูลชุดที่2เล่าว่า ผีตีนกลับนั้นแท้จริงแล้วเป็นผู้หญิง ที่ตายเพราะโดนข่มขืนแล้ววิ่งหนีออกมาโดนรถชน เขาเล่ากันว่า ตรงถนนเส้นนั้นในอดีต เคยมีผู้หญิงคนหนึ่ง โดนฉุดไปข่มขืน แล้วเธอก็วิ่งหนีเอาตัวรอดออกมาจากป่ารกข้างทาง พอวิ่งข้ามถนน ก็ถูกรถชาวบ้านที่วิ่งผ่านมาพอดีเนี่ย ชนจนเสียชีวิตคาที่ แต่ไม่รู้ว่าถูกรถอะไรชน เห็นเขาว่าถูกชนแรงมากๆ จนร่างกายของเธอเนี่ย ตั้งแต่ส่วนสะโพกลงไปบิดกลับด้านเลยทีเดียว ต่อมาหลังจากที่เธอตาย ก็มีชาวบ้านพบเห็นเป็นผู้หญิง ที่มาในสภาพช่วงบนปกติ แต่ช่วงล่างกลับด้านมาปรากฏกายหลอกหลอน นับจากนั้นจึงเรียกว่าผีตีนกลับนั่นเอง จากปากคนที่เคยเจอ พวกเขาเล่าว่า พวกเขาเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านถนนเส้นนี้กลางดึก ขนาดที่ว่ามาเป็นกลุ่มแล้วก็ตาม ขี่รถกันมาหลายคันก็ยังเคยเจอ ทุกคนเห็นเป็นผีผู้หญิงตีนกลับไปด้านหลัง กำลังวิ่งตามรถมา คนที่เจอเล่าเหตุการณ์ต่อว่า พอหันไปก็เห็นเงาดำๆวิ่งตามมา มันทำให้พวกเขาต้องบิดรถหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยทีเดียว และยังมีข้อมูลที่น่าสนใจอย่างหนึ่ง คือคนแถวนั้นเขาเล่าให้ฟังว่า ผีตีนกลับเนี่ย จะตามเฉพาะผู้ชายเท่านั้น เขาบอกว่าเพราะคงแค้นที่ทำร้ายเขาอะไรประมาณนี้ นอกจากนี้ยังมีคนเล่าว่า มันวิ่งตามจับประตูรถยนต์ก็ยังมี และนี่ก็คือเรื่องราวของผีตีนกลับแห่งเมืองสุพรรณบุรี ที่เขาเล่าลือกันมานักต่อนัก โดยส่วนตัวผมก็เป็นคนสุพรรณบุรีนะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ไปแถวนั้น ก็เลยไม่เคยเจอนะครับ หลังจากฟังจบแล้วเนี่ย ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกันได้นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ